Sebo.
แนะนำต่อนะครับเราเรียกว่าตัว IZANAGI WiFi ครับข้อข้อดีของระบบ Wi-Fi คือเป็นระบบวิทยุคุยกันในระยะ หนึ่งร้อย เมตร โดยที่ไม่ต้องมีตัวเราเตอร์ Wi-Fi หรือไม่จำเป็นต้องมีอะไรเลย อย่างเช่นว่าเรามีนาเรามีหรืออะไรเงี้ยครับ ในที่ที่เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตในการเชื่อมต่ออุปกรณ์ครับ สามารถทำเป็นแบบออฟไลน์ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะเริ่มต้นครับ เราเปิดตัวนี้ออกมาครับ ใส่ถ่านเข้าไปหลังจากที่เราใส่ถ่านเข้าไปปุ๊บนะครับ เราก็พลิกด้านหลังครับ ปรับสวิตช์ที่ลงมาให้เป็น on ครับ เราจะเห็นสถานะไฟแดงขึ้นมาครับ นะครับ แดงขึ้นมาก็แสดงว่าเขาเจอแล้วครับ จากนั้นแล้วครับ เราก็เริ่มที่จะใช้งานได้เลยครับ ตัวนี้ถ้าเกิดเราจะใช้ต่อกับผนังครับ เราล็อกเข้าไปเราสามารถปรับองศาได้ครับ ว่าจะเอาองศาประมาณไหนดีครับ ครับ หลังจากที่เราใส่แบตเตอรี่แล้วนะครับ เราไปเลือก Accessory ครับ จากนั้นแล้วเราเลือกคำว่า Detector นะครับ กดบวกครับ หลังจากที่บวกก็คือเรากำลังจะเพิ่มอุปกรณ์เข้าไปนะครับ ตัวนี้ประมาณลูปประมาณ สิบ วิครับ ติด ไม่เข้าไปแสดงว่าเจอเรียบร้อยแล้วครับ คราวนี้เรามาทดสอบกันครับ โดยการล็อก เราเป็น arming อยู่ครับ อ่า นี่ครับ Siren ดังครับ มีการแจ้งเตือนครับว่าโซนหนึ่งครับ เราบอกว่าเราอยากจะปรับครับ ตรงนี้ว่าสมมุติถ้าเราอยากจะปรับว่าเป็นห้องอื่น เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนชื่อได้เลย อย่างเช่นเราบอกว่าห้องนอน กดบันทึกครับ อ่า ต่อไปครับ สมมุติว่าเราที่บอกว่าถ้าเกิดเรายังอยู่ในห้องครับ ให้เราเลือกตัวนี้ครับ จะเป็นคำสั่ง leave ครับ แล้วก็ confirm ครับ โอเคครับ เรามาทดสอบกันนะครับ ก็คือตอนนี้เราเปลี่ยนโหมดว่าเป็น arming mode แปลว่าเราไม่มีคนอยู่บ้านแล้วนะครับ อ่า เครื่องก็จะแจ้งว่าตอนนี้ฉันเธอใช้ arming mode อยู่ ไม่มีคนเข้าใกล้ Siren จะดังครับ ครับ ถ้าเกิดเราบอกว่าเราอยู่บ้านครับ เราเปลี่ยนโหมดเมื่อกี้เป็น home arming ครับ แล้วก็เมื่อมีคนไป Siren ติดนะครับ แต่ว่าไม่แจ้งเตือนแล้วครับ โอเค การใช้งานก็ค่อนข้างง่ายเลยครับ
Sebo.